ครับขอสวัสดีพ่อแม่พี่น้องตำบลศรีเตี้ยทุกท่านนะครับ ก็มาพบกับการกระจายเสียงนะครับผ่านระบบเสียงไร้สายของเทศบาลตำบลศรีเตี้ยนะครับในส่วนของวันศุกร์ที่ สี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับก็อยู่กับผมนะครับในรัฐศาสตร์การทิพย์นะครับเป็นผู้ดำเนินรายการเสียงประชาสัมพันธ์สำนักงานเทศบาลตำบลศรีเตี้ยวันนี้เราได้ร่วมออกอากาศนะครับกับทาง ท่านนาวาเอกณัฐพงษ์ คชเสนีนะครับนายกเทศมนตรีตำบลศรีเตี้ยนะครับจะมาอู้เอ่ยนะครับในส่วนของสถานการณ์ ระดับน้ำนะครับของน้ำลี้นะครับซึ่งก็อาจจะมีผลกระทบนะครับกับพ่อแม่พี่น้องประชาชนตำบลศรีเตี้ยครับและในวันนี้นะครับทางท่านนาวาเอกณัฐพงษ์ คชเสนีนะครับนายกเทศมนตรีตำบลศรีเตี้ยเปิ้นก็ได้รับรายงานนะครับสถานการณ์ข้อมูลระดับน้ำนะครับซึ่งจะมาแจ้งให้กับพี่น้องประชาชนได้รับทราบครับขออนุญาตเรียนเชิญครับ
ครับกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องประชาชนในตำบลศรีเตี้ยที่เคารพรักทุกท่านครับครับผมนาวาเอกณัฐพงศ์ คชเสนีนายกเทศมนตรีตำบลศรีเตี้ยนะครับเมื่อสักครู่นะครับเจ้าหน้าที่ประชาสัมพันธ์เราก็ได้รายงาน พยากรณ์อากาศให้กับพ่อแม่พี่น้องได้รับทราบเป็นลำดับไปแล้วนะครับว่าภาพรวมนะครับในภาคเหนือของเราเนี่ยจะมีฝนฟ้าอย่างไรนะครับ มีปริมาณฝนมากน้อยแค่ไหนยังไงนะครับก็ท่านได้รับทราบข้อมูลในภาพรวมไปแล้วทีนี้ ก็อยากนำเรียนพ่อแม่พี่น้องในส่วนที่เกี่ยวข้อง กับ จังหวัดลำพูนของเราและโดยเฉพาะยิ่งในตำบลศรีเตี้ยที่เราอยู่นี้นะครับว่าเราจะได้รับผลกระทบจากปริมาณฝนปริมาณมวลน้ำนะครับจากต้นน้ำที่จะไหลผ่านไปลงสู่น้ำปิงเนี่ยยังไงเสียก็ต้องผ่านตำบลศรีเตี้ยของเราเนี่ยนะครับมีปริมาณน้ำมากน้อยแค่ไหนอย่างไรอย่างนี้ครับพ่อแม่พี่น้องครับเมื่อวานนี้ช่วงเย็น นะครับผมก็ได้ไปดูระดับน้ำในลำน้ำลีนะครับทั้งที่ฝาย ศรีเตี้ยนะครับที่ บ้านศรีเตี้ยของเราแล้วก็ที่ฝายดงมะปินหวานนะครับเมื่อวานช่วงเย็นนะครับปริมาณน้ำก็ ยังอยู่ในระดับที่เรามีความปลอดภัยค่อนข้างสูงนะครับปริมาณน้ำก็ค่อนข้างน้อยนะครับเพราะว่าเรามีการระบายน้ำอย่างต่อเนื่องมาเป็นลำดับนะครับเรารักษาระดับน้ำให้คงที่สม่ำเสมอไว้เพื่อเตรียมพื้นที่ว่างเอาไว้รองรับน้ำจากน้ำเหนือที่กำลังจะมา นี่เมื่อเช้านี้ผมลงไปดูอีกครั้งหนึ่งเนี่ย ปริมาณน้ำในช่วงเช้าของวันนี้นะครับ เราไปเห็นระดับน้ำที่บริเวณหน้าฝายสีเตี้ยที่บริเวณหน้าฝายบ้านดงมะปินหวานเนี่ย ค่อนข้างมีระดับน้ำที่สูงขึ้นมาหน่อยหนึ่ง ประมาณหนึ่งเมตรจากเมื่อวานตอนเย็น นะครับเพราะนั้นก็ได้ตรวจสอบสถานการณ์โดยทั่วไป กับรายงานพยากรณ์อากาศแล้วก็รายงานของศูนย์อุทกวิทยานะครับก็เราก็พบว่าระดับน้ำซึ่งจะส่งผลกระทบมาถึงตำบลศรีเตี้ยเราก็คือทาง ด้านทุ่งหัวช้างและก็ทางอำเภอลี้นะครับซึ่ง รายงานพบว่าทางอำเภอลี้เนี่ยตอนนี้น้ำท่วมแล้วใช่ไหมครับ
ครับทางอำเภอลี้นะครับโดยเฉพาะเทศบาลตำบลลี้นะครับแล้วก็หลายๆอปทนะครับหลายๆพื้นที่นะครับทางอำเภอลี้นะครับเปิ้นก็ได้ ประกาศแล้วนะครับเป็นพื้นที่ อุทกภัยนะครับแล้วก็หลายๆหมู่บ้านนะครับก็มีในส่วนของปริมาณน้ำฝนนะครับที่มีการสะสมแล้วก็ ท่วมล้นตลิ่งเข้าสู่บ้านเรือนพี่น้องประชาชนนะครับทางอำเภอลี้นะครับแล้วก็ในส่วนนี้นะครับทางศูนย์อุทกวิทยานะครับชลประทานภาคเหนือตอนบนนะครับเปิ้นก็ได้มีในส่วนของการรายงานระดับน้ำ ชั่วโมงแบบออนไลน์นะครับเมื่อในช่วงเวลา สิบสองนาฬิกาหรือว่าในช่วงเที่ยงนะครับ ในส่วนของจุดวัดน้ำ พี เจ็ดสิบหก นะครับที่บ้านแม่อีไฮ อำเภอลี้จังหวัดลำพูนนะครับระดับน้ำเต็มพื้นที่หรือว่าเต็มตลิ่งที่สามารถรับได้นะครับ ห้าจุดสี่ศูนย์ เมตรนะครับในช่วงเวลา สิบสองนาฬิกาเราก็ได้รับการรายงานว่าระดับน้ำอยู่ที่ สามจุดเก้าเก้า เมตรนะครับแล้วก็ส่งผลให้ปริมาณมวลน้ำที่ไหลผ่านจากจุดวัดน้ำบ้านแม่อีไฮอำเภอลี้นะครับมายังที่จุดวัดน้ำ บ้านไหลแก้วนะครับซึ่งเป็นจุด พี แปดสิบห้า นะครับ ระดับน้ำที่เราสามารถรับได้เต็มลำน้ำนะครับอยู่ที่ สามจุดห้าศูนย์ เมตรนะครับและก็ในช่วงเวลา สิบ สิบสองนาฬิกานะครับหรือว่าเที่ยงวันของวันนี้นะครับระดับน้ำเราวัดได้อยู่ที่ หนึ่งจุดห้าศูนย์ เมตรนะครับ
ครับในในในทางต้นน้ำครับพ่อแม่พี่น้องครับในทางต้นน้ำก็คือสถานีแม่อีไฮเนี่ยเราเหลือ ความปลอดภัยในระดับความสูงของมวลน้ำเนี่ยนะครับก็คืออีกประมาณหนึ่งเมตรเศษๆเองฮะอีกเมตรนิดๆเดียวนะครับซึ่งก็จะน้ำก็จะเต็มตลิ่งนะครับที่สถานีแม่อีไฮ แต่ว่าในส่วนของสถานีไหลแก้วเนี่ยนะครับเรายังค่อนข้างมีความปลอดภัยอยู่ต้องกราบเรียนพ่อแม่พี่น้องอย่างนี้ครับว่าในอำเภอทุ่งหัวช้างก็ดีอำเภอลี้ก็ก็ดีเนี่ยนะครับอันนี้เป็นต้นน้ำเป็นต้นน้ำลีนะครับซึ่งต้นน้ำลีเนี่ยจากต้นน้ำมาจนถึงบ้านสีเตี้ยเราเนี่ยนะครับมีความยาวจากต้นน้ำมาถึงบ้านสีเตี้ยเนี่ยเป็นระยะทางประมาณสองร้อยกิโลในลำน้ำลีนะครับประมาณสองร้อยกิโลเลยนะฮะถ้าเราเดินทางสัญจรโดยรถยนต์เนี่ยมันไม่ถึงสองร้อยกิโลนะครับแต่ว่าใน เส้นทางของลำน้ำเนี่ยมีความยาวคดเคี้ยวไปมาเนี่ยรวมแล้วเนี่ยประมาณสองร้อยกิโลทีนี้ทุ่งหัวช้างกับลีเนี่ยเป็นต้นน้ำของเราซึ่ง ทุ่งหัวช้างกับลีเนี่ยมีพื้นที่ซึ่งสูงกว่าระดับน้ำทะเลเนี่ยเจ็ดร้อยเมตรแต่ว่าในพื้นที่ของศรีเตี้ยเนี่ยเราสูงกว่าระดับน้ำทะเลเพียงสี่ร้อยเมตรเพราะฉะนั้นความต่างสามร้อยเมตรเนี่ยคือความลาดชันครับ นั้นเมื่อความลาดชันตั้งแต่ต้นน้ำมายังปลายน้ำเนี่ยมีความต่างระดับไปถึงสามร้อยเมตรเนี่ยเท่ากับว่าพื้นที่ในลำน้ำลีเนี่ยมีความลาดชันสูงมาก เพราะฉะนั้นหากมวลน้ำที่จากต้นจากต้นน้ำลีนะครับมายังศรีเตี้ยเราเนี่ยมันก็จะมีความรุนแรงสูงมากการเคลื่อนตัวของมวลน้ำเนี่ยก็ค่อนข้างจะรุนแรงก็จะทำลายกัดเซาะตลิ่งสองฟากฝั่งนะครับถ้ามีปริมาณน้ำมากๆนะครับเพราะฉะนั้นจากรายงานเนี่ยเราจะเห็นได้ว่า น้ำลีเนี่ย เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องทุ่งหัวช้างเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วฝนก็ยังไม่ได้หยุดเลยเมื่อคืนนี้ตกทั้งคืน
ครับ
นะครับตกมาทั้งทั้งทั้งคืนเช้านี้เราก็รีบตรวจสอบดูระดับน้ำนะครับว่าเราจะต้องเตรียมการอย่างไรบ้างซึ่งจากข้อมูลที่มีอยู่พ่อแม่พี่น้องครับในขณะนี้เทศบาลตำบลศรีเตี้ยเนี่ยต้องขอกราบเรียนว่า อยากให้พ่อแม่พี่น้องได้เฝ้าระวังแล้วก็ติดตามสถานการณ์จากเพจ Facebook ของเทศบาลตำบลศรีเตี้ยก็ได้นะครับจากเสียงไร้สายที่เรากำลังถ่ายทอดสดอยู่นี้ก็ได้นะครับว่าความเปลี่ยนแปลงของสถานการณ์ ดีหรือร้ายอย่างไรนะครับมีความเปลี่ยนแปลงไปมากน้อยแค่ไหนอย่างไรนะครับเพื่อพ่อแม่พี่น้องจะได้เตรียมตัวกันนะครับแต่ว่าในเบื้องต้นนี้นะครับด้วยความห่วงใยนะครับก็อยากให้พ่อแม่พี่น้องได้เตรียมการนะครับที่จะเคลื่อนย้ายสิ่งของขึ้นสู่ที่สูงนะครับเพราะว่าก็เป็นกังวลอยู่นะครับแม้ว่าในพื้นที่ของเราขณะนี้จะมีความปลอดภัยอยู่นะครับแต่ว่า เห็นรายงานจากน้ำเหนือแล้วเนี่ยก็อดที่จะห่วงใยไม่ได้ วันนี้ ขณะนี้เนี่ยปริมาณน้ำยังเดินทางมาไม่ถึงตำบลศรีเตี้ยของเราแต่เชื่อว่าอีก สามสี่ชั่วโมงข้างหน้านี้ น้ำจากสถานีแม่อีไฮก็ก็ดีจากลีจากทุ่งหัวหัวช้างก็ก็ดีเนี่ยน้ำจากแม่รอบก็ ล้นทะลักมาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็อยากฝากเตือนพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับว่าขอให้ท่านได้เตรียมอพยพสิ่งของนะครับขึ้นสู่ที่สูงไว้ก่อนนะครับเพื่อความปลอดภัยเพราะเราทราบกันดีครับว่าในน้ำลีเนี่ยเวลาน้ำมาเนี่ย รวดเร็วมากในเวลาหนึ่งชั่วโมงเนี่ยน้ำขึ้นลงได้เป็นเมตรเลยนะครับเหตุผลก็เพราะอย่างที่ผมได้กราบเรียนพ่อแม่พี่น้องครับว่าด้วยความสูงของต้นน้ำ นะครับกับทางท้ายน้ำเนี่ยมีความสูงซึ่งมันไม่เท่ากัน ทำให้ท้องน้ำมันมีความลาดชันค่อนข้างสูงเพราะนั้นเมื่อความลาดชันค่อนข้างสูงการเดินทางของมวลน้ำก็ค่อนข้างรุนแรงและเร็วนะครับเพราะนั้นในหนึ่งชั่วโมงเนี่ยปริมาณน้ำเปลี่ยนมากๆเลยเปลี่ยนได้เป็นเมตรเลยนะครับเพราะนั้นอย่าเห็นว่าในขณะนี้ช่วงนี้เป็นความปลอดภัยแล้วก็เราจะไม่ระมัดระวังก็คงไม่ได้นะครับเพราะนั้นก็ขอฝากเตือนพ่อแม่พี่น้องนะครับว่าให้ให้ให้เตรียมให้เตรียมเตรียมการไว้แต่เนิ่นๆนะครับสิ่งของใดมีค่านะครับที่เราจะต้องเอ่อนำขึ้นสู่ที่สูงเพื่อความปลอดภัยให้เราเตรียมการเอ่อเอาไว้ก่อนนะครับส่วนสถานการณ์นั้นจะเปลี่ยนแปลงอย่างไรเทศบาลตำบลศรีเตี้ยจะเฝ้าติดตามสถานการณ์ให้ท่านทุกสองชั่วโมงนะครับเราไปวัดระดับน้ำทุกสองชั่วโมงเพื่อจะได้เตรียมการแก้ไขปัญหานะครับซึ่งตั้งแต่ต้นฤดูฝนมาจนถึงวันนี้เนี่ยนะครับเราก็จริงๆแล้วเรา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 ก็ค่อนข้างมั่นใจว่าเราน่าจะรอดจากปัญหาอุทกภัยนะครับเพราะว่าเรามีการพร่องน้ำเป็นระยะมีการติดตามระดับน้ำอย่างต่อเนื่องนะครับเพื่อแก้ไขปัญหาในก่อนที่จะเป็นปัญหาใหญ่ๆนะครับเรา มีปัญหาเล็กๆน้อยๆเราพยายามเก็บหมดแก้ไขหมดไม่ว่าจะเป็นขยะที่มาอยู่หน้าฝายเล็กๆน้อยๆเราก็เข้มงวดกวดขันกันขอให้เจ้าหน้าที่ทุกคนได้นำ ขยะที่กีดกีดขวางทางระบายน้ำออกให้หมดนะครับขณะนี้ในถึงวินาทีนี้เรายังบอกว่าเรายังปลอดภัยอยู่นะครับ
ครับ ใช่ครับ
แต่ว่าก็ยังไงก็ก็ตามจากที่น้องไหนได้รายงานไปเนี่ยนะครับ
ครับ
จากมวลน้ำที่เพิ่มขึ้นของสถานีแม่อีไฮน้ำแม่รอบนะครับแล้วก็สถานีไหลแก้วนะครับก็เชื่อว่ากำลังเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องจากเมื่อวานนี้นะครับที่ผมลงพื้นที่ไปแล้วก็เมื่อเช้าก็ได้ลงไปดูอีกรอบนึงเนี่ยเราเห็นความเปลี่ยนแปลงนะครับว่าปริมาณน้ำมากขึ้นนะครับก็
ครับ ครับ
ฝากเตือนพ่อแม่พี่น้องด้วยแล้วก็ทาง
ครับ
ส่วนงานอุทกวิทยาที่หนึ่งท่านก็ฝากเตือนมา
ครับ ในส่วนของ อุทกวิทยาที่หนึ่งนะครับของสำนักงานทรัพยากรน้ำที่หนึ่งนะครับ เปิ้นก็มีข้อมูลนะครับในการแจ้งเตือนนะครับให้กับพี่น้องประชาชนนะครับได้เตรียมความพร้อมนะครับซึ่งอาจจะได้รับผลกระทบนะครับความเสียหายจากน้ำล้นตลิ่งนะครับพื้นที่ ลุ่มต่ำนะครับบริเวณ หมู่บ้านท้ายน้ำนะครับของแม่น้ำลี้ ซึ่งในส่วนนี้นะครับเปิ้นก็บอกว่าได้รับการรายงานระดับข้อมูลน้ำจากสถานีเตือนภัยล่วงหน้านะครับที่บ้านแม่หาดตำบลปาปูอำเภอบ้านโฮ่งจังหวัดลำพูนนะครับเมื่อในช่วง เช้าวันที่สี่ตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดในช่วงเวลา เก้านาฬิกาสี่สิบสองนาทีนะครับว่ามีระดับน้ำเท่ากับ สาม จุดหนึ่ง อ่าขออภัยครับเท่ากับ สามจุดเจ็ดหนึ่ง เมตรนะครับระดับวิกฤตอยู่ที่ สี่จุดแปดศูนย์ เมตรนะครับ
ก็เหลืออีกเมตรเดียว
ครับก็เหลือแค่เมตรเดียวนะครับเพราะฉะนั้นนะครับ
นะครับ
ตังเจียงใหม่ก็ดีนะครับกับในเรื่องของข่าวสารนะครับเรื่องระดับน้ำ ของจุดวัดน้ำนะครับจุด พี หนึ่ง นะครับที่สะพานนวรัตน์เจียงใหม่นะครับอำเภอเมืองเจียงใหม่นะครับก็อาจจะเป็นแห่งปัจจัยหนึ่งนะครับที่อาจจะส่งผลกระทบต่อการพร่องน้ำหรือว่าการระบายน้ำลี้ของอำเภอบ้านโฮ่งนะครับซึ่งอำเภอบ้านโฮ่งและอำเภอเวียงหนองล่องนะครับน้ำลี้ก็จะเป็นที่สุดท้าย ก็คือเอาง่ายๆก็คือในพื้นที่ของตำบลศรีเตี้ยและตำบลหนองล่องนะครับของเราก็จะเป็นพื้นที่สุดท้ายที่เป็นพื้นที่ฮับน้ำของแม่น้ำลี้นะครับก็ ในส่วนของปัจจัยน้ำที่ มีระดับสูงขึ้นนะครับของน้ำปิงนะครับอาจจะเป็นปัจจัยหนึ่งที่จะทำให้การพร่องน้ำนะครับเป็นไปได้ด้วยความลำบากนะครับเนื่องจากปริมาณน้ำปิงตอนนี้นะครับที่จุด พี หนึ่ง หรือว่าที่จุดสะพานนวรัตน์อำเภอเมืองเจียงใหม่นะครับได้มีระดับน้ำที่สูงขึ้นนะครับตอนนี้ก็อยู่ที่ สี่จุด เก้า เมตรปลายนะครับก็ถือว่าอยู่ในระดับวิกฤตแล้วนะครับระดับน้ำที่อำเภอเมืองเชียงใหม่นะครับ
ครับก็พ่อแม่พี่น้องครับในส่วนของเราเนี่ยเป็นน้ำลีนะครับแต่ว่าเอ๊ะแล้วเราไปเกี่ยวข้องกับน้ำปิงยังไงต้องขออนุญาตกลับเรียนอย่างนี้ครับว่าในน้ำลีตั้งแต่ต้นน้ำมาทุ่งหัวช้างมาลีมาป่าปูนะครับไล่มาจนถึงสีเตี้ยเนี่ยนะครับ น้ำจากลำน้ำลีทั้งหมดเนี่ยก็จะไหลลงไปสู่น้ำปิงทีนี้ปัญหาขนาดนี้ของเรานะครับซึ่งในลำน้ำลีเองเนี่ยเราไม่มีข้อห่วงใยเท่าไหร่นักนะครับแต่ว่า ประตูสุดท้ายนะครับที่จะระบายลงสู่น้ำปิงขณะนี้เนี่ย น้ำปิงเนี่ยเริ่มเอ่อล้นมันทำให้การพร่องน้ำการระบายน้ำจากลำน้ำลีลงสู่น้ำปิงเนี่ย เป็นไปได้ช้าลงนะครับเพราะเนื่องจาก น้ำปิงเนี่ยหนุนขึ้นมาน้ำปิงเริ่มมีระดับที่สูงขึ้นก่อนหน้านี้ระดับน้ำปิงตรงทางเวียงหนองร่องเนี่ยนะครับเป็นด่านสุดท้ายเนี่ยค่อนข้างต่ำเพราะนั้นการระบายน้ำจากลำน้ำลีก็เป็นไปโดยง่ายแต่ขณะนี้น้ำปิงเริ่มหนุนมาแล้วนะครับนั้นเราก็มีข้อห่วงใยว่าถ้าเดี๋ยวน้ำจากทุ่งหัวช้างมาจากลี้มาเนี่ยแล้วเราจะระบายน้ำลงสู่น้ำปิงได้อย่างไรนะครับอันนี้เป็นปัญหานะครับถ้าหากน้ำปิงหนุนขึ้นมาเรื่อยๆนะครับถ้ายังไม่ถ้าทางน้ำปิงยังไม่ผันน้ำลงไปสู่ทางใต้นะครับก็ระดับน้ำก็จะเริ่มเอ่อสูงขึ้นนี้ก็จะเป็นปัญหากับลำน้ำลีของเราเพราะฉะนั้นเหตุปัจจัยหลายอย่างครับพ่อแม่พี่น้องครับทั้งฝนที่เติมลงมาทั้งท้ายน้ำที่เราจะระบายไม่ได้นะครับอันนี้ก็เป็นปัญหาที่จะก่อให้เกิดปัญหาอุทกภัยขึ้นในพื้นที่ตำบลศรีเตี้ยของเราเมื่อสักครู่นี้ท่าน ในอำเภอบ้านโฮ่งนะครับ ท่านก็โทรมา ถามสถานการณ์นะครับ ว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับในส่วนของศรีเตี้ยซึ่งผมก็นำเรียนไปอย่างที่ได้กราบเรียนพ่อแม่พี่น้องเนี่ยแหละครับว่าขณะนี้ในศรีเตี้ยเรายังไม่น่าเป็นห่วงถ้าสถานการณ์น้ำปิงยังอยู่ยังยังเป็นอยู่แบบเท่าปัจจุบันนี้นะครับคือยังไม่มีปริมาณน้ำที่เพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็ในลำน้ำลี้ฝนไม่เติมลงมานะครับแล้วก็การระบายน้ำจากต้นน้ำ ค่อยเป็นค่อยไปมาในลักษณะอย่างนี้เราก็จะมีความปลอดภัยมากขึ้นนะครับก็กราบเรียนในอำเภอไปนะครับท่านก็ลงพื้นที่แต่ละพื้นที่นะครับเพื่อไปดูความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนในส่วนของเทศบาลตำบลศรีเตี้ยเองนี่เราก็เตรียมการ ไว้อย่างที่ได้กราบเรียนพ่อแม่พี่น้องไปนะครับเพราะนั้น วันนี้ที่เรามานำเรียนพ่อแม่พี่น้องเนี่ยเราก็มา กล่าวย้ำเตือนกันนะครับว่าขอให้ท่าน ติดตามข้อมูลข่าวสารจากทางเทศบาลตำบลศรีเตี้ยได้ทุกช่องทางเพจ Facebook เทศบาลเสียงไร้สายของเทศบาลนะครับถ้ามีปัญหา วิกฤตอะไรเกิดขึ้นเราก็จะรีบแจ้งพ่อแม่พี่น้องในทันทีนะครับแต่ว่าในเบื้องต้นนะครับอยากให้พ่อแม่พี่น้องได้เตรียมการ ในเรื่องของการเคลื่อนย้ายสิ่งของขึ้นสู่ที่สูงเอาไว้ก่อนเพราะสถานการณ์น้ำเรามีประสบการณ์มากันมานานแล้วว่าในน้ำบีเนี่ยไว้ใจอะไรไม่ได้เลยนะครับเพราะนั้น พร้อมที่จะเกิดสถานการณ์ได้ทุกเวลา นะครับเนื่องจากระดับน้ำ เราเนี่ยมันมีการ เคลื่อนตัวของมวลน้ำเนี่ยค่อนข้างรุนแรงแล้วก็ความเร็วของน้ำทำให้ ปริมาณน้ำเนี่ยเพิ่มขึ้นได้ในปริมาณมากๆเลยแม้ใช้เวลาสั้นๆอย่างเพียงหนึ่งชั่วโมงเนี่ยปริมาณน้ำเพิ่มได้เป็นหนึ่งเมตรเลยนะครับเป็นระดับถึงหนึ่งเมตรได้เลยในเวลาเพียงหนึ่งชั่วโมงเท่านั้นนะครับเพราะนั้นก็อยากฝากเตือนพ่อแม่พี่น้องนะครับให้เตรียมการในส่วนนี้ไว้ด้วยครับ
ครับก็สุดท้ายนี้นะครับหากว่าพ่อแม่พี่น้องท่านไหนนะครับที่ได้รับความเดือดร้อนนะครับหรือว่า จะแจ้งเหตุนะครับหรือว่า ระดับน้ำในใต้ดินนะครับมันเพิ่มขึ้นสูงนะครับอาจจะทำให้มีการ ประสบเหตุนะครับน้ำท่วมขังในพื้นที่บ้านเรือนที่อยู่ ริมตลิ่งลำน้ำลี้นะครับท่านก็สามารถแจ้งเตือนหรือว่าแจ้งเหตุมาได้นะครับที่ยังผู้นำชุมชนนะครับทุกหมู่บ้าน สมาชิกสภาเทศบาลตำบลศรีเตี้ยนะครับแล้วก็แจ้งมาตังงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลตำบลศรีเตี้ยนะครับได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โทรสายด่วนนะครับที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สาม ห้า สอง แปด หก เก้า หก นะครับ ศูนย์ ห้า สาม ห้า สอง แปด หก เก้า หก นะครับแจ้งมาที่งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลตำบลศรีเตี้ยนะครับได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเรามีเจ้าหน้าที่คอยให้บริการดูแลพี่น้องประชาชนตำบลศรีเตี้ยทุกท่านนะครับ